Congratulation แรก ใครไม่รู้มาตัดให้ดอกไม้ก่อนอะโกรธ เปลืองมากเลยอะเกิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขอประทานอภัย ตอนรับทุกท่านเอาเสียงกรี๊ดให้เต๋าอีกทีได้ไหมลูก กับมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องเต๋านะครับเป็นไงฮะสว่างวาบไหม
ฮะ
อยากจะสิงครูไหม เอาเข้ามาสิงเร็วสิงสิง โอ้ยตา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 ยดีใจไหมครับอ่ะสัมภาษณ์นิดนึงก่อน
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากถึงขนาดว่า
ช็อก
ช็อกนี่เธอช็อกแล้วเหรอ
ช็อกแล้ว
เธออย่าว่าอะไรครูก็ดีครูก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
ใช่ไหมฮะ
พอดีว่ายืนข้างๆน้องเต๋าแล้วมันแบบ
อะไรครูอะไรนะ
อ่ะ ไม่รู้ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตลอดเวลาเลย
หลายๆคนคงรู้สึกเดียวกันนะจริงๆแล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หนึ่งมีคนฝากอะไรมาให้ไม่รู้ว่า เดี๋ยว เธอจะกรี๊ดทำไม อะไรเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ย ประธานโทษทานนกหวีดมาเหรอจ๊ะ แหม่ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมาก พอ เนื่องจากว่าก็ไม่ต้องพูดอะไรมากดูจากอันนี้
ครับ
อ่านอ่านอ่าน อ่าน
คชา อะไรครูอ่านให้จบเลย
เดี๋ยวแค่คำแรกก็สยิวกิ้ว อ่ะ
Congratulation
เฮ้ยของเกตูเลชั่น
for
ก็
ใครอะ
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
มันลูกเต๋าอะเนี่ย ผมยังไม่มีลูกเลย
ยังเหรอเธอก็ไป
ใช่
featuring กันดิ
โอ้ แรงมากไม่เป็นไร อันนี้อันนี้คืออยู่ใน
บอกแล้วมินิคอนเสิร์ตนี้เราพูดไปแล้วตั้งแต่แรกว่าสิบแปดบวก เออเอออ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะรับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคชาด้วยครับ
ดี เออ
ครับ
ครูไม่มีจริงๆแล้วอ่ะก็แอบแบบ ก็เขามีดอกมงดอกไม้ครูมีอะไรมีให้แต่ตัวลูก มอบมอบพร้อมพลีกายจริงๆครูมีเพลงให้คชาให้ให้อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย มีความเข้าใจไหม คอนบ้านคอนของ บ้านเล็กฉันก็ไป คอนบ้านนี้เราก็มา เราเหมือนตัวกลางยังไงไม่รู้ ใช่ ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีเพลงเพราะๆมอบให้เพราะว่าเหมือนกูมาทีหลังยังไงไม่รู้
ขอบคุณครับ